ลำดับต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ 10 วิ่งผลัด4คูณ50 เมตรป .5 ชาย ช่องวิ่งที่ 1 สีแดง ลู่อื่นเปลี่ยนตัวด้วยนะครับลู่อื่นถูกนะครับ ไม้1และ2 3 4ถูกนะครับ ช่องวิ่งที่ 2 สีเหลือง วิ่งเลย มีที่ไหนเขาทำกันมีที่นี่ที่เดียว ช่องวิ่งที่ 3 สีฟ้าถูกต้องครับ ช่องวิ่งที่ 4 สีชมพู ช่องวิ่งที่ 5 สีขาว และช่องวิ่งที่ 6 สีแสด
ไปแล้วครับ อันนี้มีนักวิ่ง ประจำสถาบันหรือเปล่ามัทสุวัฒน์
ยังไม่เห็นเลยครับถ้าจะไปลงเดี่ยวกันหมด
เอาละครับนำไปแล้วครับสีแสดตามด้วยสีขาว เอาเหลือไม้สุดท้ายครับ เอาแล้วครับดูสีขาวเนี่ยดูสีขาวเนี่ย ปีหน้าได้ไปกีฬา เอาแล้วครับสีขาว ควบมันเลย ทำไมไม่เอาไป กรีฑาเนี่ย
ติดครับแต่อายุเกินครับเป็น 11 ปีครับ